ความรักมันเกิดขึ้นได้ไงจ๊ะพี่นาจ๊ะ
เกิดจากแม่
แม่เป็น
บ้านพี่อะเผอิญพ่อเสียแล้วก็แม่ไปดูลิเกแล้วก็เกิดชอบพี่เอชอบเป็นการแสดงก่อนทีแรกก็เลยจ้างพี่เอมาเล่นแล้วพอได้คุยได้อะไรปั๊บ แม่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นเด็กดี ความรู้สึกบอกว่าเป็นเด็กดีแม่ก็รักเหมือนลูกเลยอะรักมากกว่ารักพี่อีก รักพี่เอ รักเหมือนลูก
แม่พี่นาเป็นแม่ยกพี่เอ
แม่พี่นารักพี่เอมาก
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ชีวิตมีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ รักมากนะแม่
เธอฉันเป็นคนดี
ฉันอยากจะเอานี้ออกจังเลยอ่ะ เอาออกให้ฉันหน่อย
ไม่ต้อง
เชื่อ
เดี๋ยวฉันกระเถิบเมียให้เอาป่ะ
ฉันอยากเอาออกจังเลยอ่ะ
แล้วไงคือแม่พี่นาไปแนะนำพี่เอให้รู้จัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่อย่างงี้เพราะว่าหลายคนชะโงกชะโงกกันใหญ่เลยอ่ะ
เป็นแม่สื่อแม่ชักให้รู้จักกับ
เอาเสียงพี่นาขึ้นหน่อย
ยังไงพี่นาจ๋า
พี่เอ
ดันเสียงขึ้นนิด
ค่ะ
ครับ
คือแม่พี่เป็น
อุ้ยเอาออกจริงด้วย
FC ถ้าสมมติจะพูดทุกวันคือเป็น FC เขานั่นแหละ แล้วก็บอกว่ายังไงชอบผู้ชายคนนี้
ชอบ
แล้วบอกพี่นาว่ายังไง
ก็เหมือนว่าแม่ชอบอะแล้วลักษณะแม่มาแบบว่าเอ้ยอยากให้เป็นแฟนกันนะอยากให้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเด็กนี้เป็นเด็กดีแล้วแม่บอกว่าแม่มั่นใจเลยเด็กคนเนี้ย ถ้าแม่แก่แล้วเขาดูแลแม่
ฮะ จากที่ชอบไปดูลิเกเขาเนี่ยนะ
พูด ใช่ใช่เขาบอกเป็นเด็กดีมาก
แล้วพี่นาจะบอกว่าตอนนั้นพี่นาก็อายุเท่าไหร่
ก็ 20ค่ะ
20 แม่ไม่มีแฟน
20
ยัง
แม่บอกว่าแม่ชอบพระเอกลิเกคนนี้
ก็คุยกันพาไปดูลิเกบ้างอะไรบ้างเริ่มรู้จักกันบ้างแต่ว่า รู้จักกันเผินๆไม่รู้ลึกซึ้งไม่ได้เหมือนแฟนที่ต้องคบกันนานๆอ่ะ3 เดือน แล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลย
ฮะ
เฮ้ย
ยังไงนะ ยังไงนะ
รู้จักฟังนะฮะ
เออ
คือแม่ก็พาไปดูลิเกเรื่อยๆ
ครับ
ก็พาไปจนมารู้จักกันจริงๆจัง3 เดือน
ครับ
ใช่
3 เดือนปุ๊บแม่ก็บอกอ้าวอยู่กินกันไปเลย
ยกลูกสาวให้เลย
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เอว่าไงเอาสิ
เอาสิ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ <laughs> ผมบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่แต่แม่ของพี่นานะครับในตอนนั้นเนี่ยมีหลายท่านมากพูดจริงๆเลยครับ
จ้ะ
ที่จะยกลูกสาวให้
มี
อ๋อที่ยกแม่ยกจะยกลูกสาวให้
ใช่ครับ
เพราะว่าในแง่ลิเกคือพี่
อ๋อที่มาของคำว่าแม่ยกนี่เอง
พี่เอขออนุญาต
เอดังมากถูกไหม
ครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่ขออนุญาตจริงๆนะแต่เรื่องมันนานมาแล้วน่าจะพูดได้เพราะว่าก็ตอนนี้ก็มีครอบครัวกันไปแล้ว
ครับ โอเค ครับ
คือมีระดับลูกนายพลก็มี
อืม
แล้วก็สายการบินก็มี
อืม
ทุกคนมาทุกคนเข้ามาเนี่ยครับเพราะว่ามาเนี่ยเขา
หรอ
ไม่ได้มาดูลิเกโดยตรงบางทีแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่เล่นลิเกมาจากเด็กกำพร้าวัดสระแก้ว
ครับ
แต่พี่มีชื่อในเรื่องของการร้องเพลง
จ้ะ
มีชื่อในการทำกุศลนู่นนี่นั่นคือเขารู้เขาก็เกิดจากความเมตตาเราก่อน
ครับ
เขาก็รักเราแหละอยากได้เป็นลูก
ใช่ครับแต่พี่ไม่มีข่าวเสียกับแม่ยกเลยแม้แต่คนหนึ่งคนใด
ใช่ไม่มี
เพราะฉะนั้น คุณแม่ที่ท่านมาเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าบางท่านที่มาเนี่ยนะครับจองตัวพี่ไว้เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่บวชให้ก่อน จะจัดงานบวชให้อย่างใหญ่โตเลยแล้วก็ ค่อยแต่งกับลูกเขา
ก็ให้บวชให้เบียดจนเสร็จ
ไม่ใช่แม่พี่นานะ
เออ
เลยอย่างนี้ครบ
บางคน
แม่
ถูกครับ
คือเอาง่ายๆจุดเริ่มต้นมาจากความเสียใจ เมื่อก่อนต้องยอมรับ ชายาไม่ใช่พระเอกลิเกที่ดังสุดๆถ้าสมมติจะเทียบลิเกสมัยก่อนคงจะเหมือนซีรีส์วาย
คุณครับ
เออ
ใช
ทุกวันนี้พอนึกออกไหมจ๊ะ
่
ถึงตัวยากอ่ะถึงตัวยากแน่นอน
เข้าถึงตัวยากคุณแน่นอนแต่ปรากฏว่าวันที่คุณเสียใจที่สุดคือวันที่พ่อเสีย
อืม
พ่อพี่เสีย
ใช่
แม่ ของคุณแม่ของพี่นาเนี่ย
หาลิเก
พี่หนูจับพี่เป็นคนที่หนูสัมภาษณ์หนูรู้สึกผิดเพราะตัวพี่เย็นมากเลยอ่ะ ปรากฏว่าพ่อพี่เสียปุ๊บเขาจ้างพี่เอมาเล่น
อ่า ไม่ใช่ค่ะพ่อพี่อะเสียมานานแล้วแต่ว่าบ้านพี่จัด สวดร้อยวันเลยใช่
เอา 100 วัน 100 วัน
100 วัน
ใช่ แล้วก็เก็บอีกกว่าจะเผากว่าอะไรก็เกือบนานอยู่ระดับหนึ่งใช่ค่ะ
ก็จ้างชายามาเล่นลิเก
ก็จ้างมาเล่น
จ้างมาเล่นค่ะ ช่วงเลยท้ายๆแล้วค่ะท้ายปีแล้วอะค่ะ
หลังจากที่เก็บศพไว้นานๆแล้ว
ใช่ใช่สวดด้วย
ก็จ้างมาเล่นนานๆจนในที่สุดนั่นแหละคือจุดที่ทำให้พี่สนิทกันและพบรักกัน
พบรักเปล่าอะ
ไม่แล้วพี่เอรู้ไหมว่าแม่เขาหมายจะดองเรากับลูกเขารู้ไหม ตอนที่เขาจ้างมาเล่นเรารู้ความใจความในใจนี้ไหม
อืม
ไม่รู้หรอกครับ
เออ
ไม่รู้เราก็ไปทำหน้าที่ของเรา
อืม
แล้วเขามาเล่าให้ฟังตอนหลังๆเนี่ยบอกเลยนะว่าเราไม่ได้ปิ๊งกันนะครับ
ครับ
เขาอะหาว่าผมมาหยิ่งในงานพ่อเขาเลยผมจำได้ละ
อืม คือพี่หนู
ทำไมอะพี่
นาก็ไม่ได้ชอบพี่เอ
ไม่ชอบเขาไม่
อืม
อืม
ชอบผมแล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามีคนไปลือว่าชยาเข้าถึงยากแล้วก็ยิง
อ่าอ่า
ก็เรื่องจริง
คือมันกลายเป็นแบบว่าภาพที่เขาเห็นภาพแรกเขาเห็นผมอะ คือกลับมาจากไหนไม่รู้ครับแล้วก็แต่งหน้ามาใช่ป่ะแล้วก็นั่งรถไป
โอ้
อืม
ตอนนั้นคิดว่ายังไง
ก็มองแล้วก็
ครั้งแรกที่เจอเขา
เฉยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าถึงยากแล้ว
อืม
โดย ตอนนั้นเขาโอเคหมายว่าคนดูเยอะมากแล้วเด็กสาวๆรุ่นๆนะคะก็เต็มไปหมดเลยเราก็ยืนดูห่างๆ
ก็ซุปเปอร์สตาร์
อืมซูเปอร์สต
ใช่ก็
อืม
าร์
ก็ไม่คิดว่าเราจะมาอยู่กับเขาเนี่ย
เข้าถึงได
เข้าถึ
้
อืม
งยาก
แต่จริงๆพี่เอก็มีแม่แม่ก็ยกลูกสาวให้เยอะทำไมถึงตัดสินใจเลือกพี่หนูนาเพราะอะไรตรงไหนถูกใจตรงไหน
เพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยนะคะพอตอนหลังๆเนี่ยเขาอะคือสนิทกันกับทางคุณพ่อผม
อืมฮึ
ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่คุยกัน
อ๋อ
พอคุยกันตอนเนี้ยแกนอกจากจะไปดูลิเกแล้วเนี่ยบางวันผมตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยกำลังจะไปเล่นลิเกอ้าวแม่พี่นามาเหรอทำกับข้าวกับปลากินกันผู้ใหญ่เขาคุยกันเขาเข้าหากันครับ
อืม
ซึ่งคนอื่นก็เป็นนะครับแต่แม่คือแบบเช้าถึงเย็นถึงเช้าถึงเย็นถึงอย่างเงี้ยคือ
อืม อืมอืม
อืม
เขาคุยกันถูกคอด้วยผู้ใหญ่และเราอะเป็นเด็กอะพอเราจะไปงานแล้วอ้าวนี่เขาไปนั่งอยู่ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาก็หยิ่งเพราะเขาก็ไม่พูดกับผม
อืม อืม ต่างคนต่างคิดว่าเอ๊ะทำไมหยิ่ง
นี่ไง
เขาก็ไม่พูดกับผมเขาเป็นคนที่เฉยแล้วนิ่งมาก
กันจัง
อ๋อ
คุณ
อืม
ต่างคนต่างแบบว่าจูนไม่ติดหรอกไงก็คือแบบแต่สุดท้ายก็คืออ้าวผู้ใหญ่คุยกันก็ลองคุยกับเขา
อืม
อืม
พอคุยไปคุยมารู้เนื้อในครับว่าอ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีมารยาทนะ
อ๋อ
แล้วก็เขาถูกสอนมาดีครับ เพราะว่าเขาจะมาคุยกันสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้ก็ไม่ได้
เขาก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ
จริงๆ
สตรีจริงๆ
คุณเชื่อไหมว่าจนปัจจุบันเนี่ยนะที่ยังติดหูผมอยู่เลย แม้กระทั่งจะทานข้าวเนี่ยเขาจะพูดทุกคำเลยพี่เอทานข้าวไหมคะ จะทานข้าวไหมคือคุณย่าและคุณแม่เขาอะสอนมา ผมซะอีกพี่นามากินข้าวกันเถอะนู่นนี่นั่นเขาไม่เคยหลุดคำว่ากินข้าวเลยนะจนปัจจุบันเนี่ยคือเขาถูกฝึกมาดีเขาสอนมาดีมากครับ
เดี๋ยวก่อน
จ๋า
พี่ไม่เคยมีแฟน
ไม่เคยแน่นอน
นี่เป็นผู้ชายคนเดียวของพี่เลย แล้วพี่ไม่
ทำไม
อะไรแล้ว
ทำไมเขาดีอยู่แล้วน่าเชื่อ
เป็นยังไง
กรีดใส่พี่เขาทำไม
ทำไมวะ
เดี๋ยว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 พี่เขายิ่งตื่นเต้นอยู่อย่ากรี๊ดไม่เอาเดี๋ยวพี่เขาเป็นลม
พี่เขาเป็นลม
เดี๋ยวพี่เขาเป็นลมไม่เอา
ไม่
พี่ตกใจไม่เอา
แล้วแบบอยู่ดีๆคือแม่จับโอเคแหละคนนี้แหละนะคือผู้ชายที่แม่ชอบ
ใช่ค่ะ
3 เดือนปุ๊บต้องไปอยู่กับผู้ชายคนนี้เลย แล้วพี่เขาเป็นพระเอกลิเกที่เขาไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้เลยเราเตรียมใจไว้ก่อนไหม
เตรียมใจ
เตรียมใจไว้ว่ายังไง
เขาจะทิ้งเรา
เขาจะเตรียมใจว่าเขาจะทิ้งเรา
เตรียมใจ
นี่เตรียมจริง ๆ ค่ะ
พี่เอเอาพี่เอไปเดินเล่นก่อนไปเดินเล่นไปขายของจะหาอะไรขายของก่อน
เพราะว่า
พี่นา
ไล่เป็นเด็กเลย
เดี๋ยวก่อน
ให้ไปเล่นขายของ
พี่นาแต่งทำไมถ้าเกิดเตรียมใจว่า
เตรียมใจว่าเขาจะทิ้งเราแล้วอะ
แม่
ลูกที่ดีไง
แต่งเพราะแม่
เชื่อฟังคุณแม่
แม่
เชื่อฟังแม่
เดี๋ยวก่อนนะพี่
จ๋า
คือวันที่อยู่กับเขาปุ๊บเนี่ย3 เดือนพี่รู้แล้ววันหนึ่งเขาต้องทิ้งเรา
เตรียมไว้ก็เราทำดีทำให้ดีที่สุดอะค่ะ ถ้าวันหนึ่งเกิดว่าเขาทิ้งเราปั๊บเราต้องยอมรับมัน แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรก็เป็นตามที่นั่น
โอ้โห
ไม่ได้มาคิดเยอะ
แต่แกเชื่อปะล่ะเขาก็ต้องมั่นใจฉันระดับนึงแหละ
ไม่เชื่อ
ฉันไม่
ไม่เขาเชื่อแม่มากกว่า
แกต้องเชื่อฉันพูดเรื่องจริง ถ้าไม่งั้นฉันไม่อยู่กันมานานขนาดนี้หรอก
เชื่อแต่มันคือแสดงว่าแม่มีอิทธิพลต่อพี่นามากถึงขนาดว่าไงรู้ป่ะคือเข้าใจว่าเอาละพี่นาเขาก็มีที่ดินที่เดินในกรุงเทพเยอะได้ลูกเขยคนนี้มาปุ๊บแทนที่จะให้ลูกปุ๊บยกให้นี่หมดเลย ที่ดินในกรุงเทพเนี่ยนะ
มีพี่เอกได้อะไรเขาก็ให้ทุกอย่างหมายถึงว่าซื้อทอง ซื้อเพชรซื้อรถซื้ออะไรปั๊บเขาซื้อให้เองหมด โดยที่พี่เอไม่ได้ไม่เอ่ยปาก
เพราะเป็นลูกเขยแล้ว
ไม่เป็นเขาก็ซื้อให้เริ่มลูกเพียซื้อให้ให้ตังค์ให้ทองให้แหวนให้เพชรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอยิ่งเป็นลูกเขยปั๊บพี่เออยากได้อะไรเขาก็พยายามหาให้ทุกอย่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content Creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อ และความบันเทิงแบบครบวงจร วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชน พร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.